สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้จะพามาชมบอนสีนะครับ ที่ปลูกไว้กับดินนะครับ มีใครปลูกบอนสีไว้กับดินเหมือนเราบ้างครับ วันนี้นะครับจะพามาดูทีละต้นนะครับ ว่าความสวยของน้องเนี่ยไม่แพ้กับบอนที่ปลูกในกระถางเลยนะครับ น้องเนี่ยจะทำเป็นเอ่อใช้ใช้อิฐนะครับล้อมเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ดิน ส่วนดินเนี่ยจะต้องผสมด้วยนะครับ จะมีใบก้ามปู ใบมะขาม ดินนะครับ แล้วก็จะมีมูลวัวนะครับ เรามาดูทีละต้นนะครับ ว่าน้องมีต้นอะไรบ้างที่ปลูกไว้นะครับ อ่า ต้นแรกนะครับ น้องเป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้กระดูกดำนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ กระดูกน้องนะครับ สวยมากนะครับ ก้านสีดำนะครับ ดูครับ สวยๆครับ ดูเส้นใบนะครับ เส้นใบก็ดำเหมือนกันนะครับ ต้นนี้อะไรนี่ หงสุวรรณนะครับ ต้นนี้นะครับ อันนี้ ยอดมงกุฎครับ ต้นนี้ครับ สวยๆเลยนะครับ น้องผ่าหัวไปแล้วนะครับ ถ้าลูกค้า เอ้ย ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ไปเจอบอนที่ไหนนะครับ เฉาๆนะครับ น้องจะอาจจะถูกผ่าหัวไปก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ต้นต่อไปนะครับ น้องชื่อว่าสาวสันกำแพงนะครับ สาวสันกำแพงใบชมพูแบบนี้นะครับ ขอบสีเขียวนะครับ สวยๆนะครับ ต้นนี้อะไรนี่หงหยกนะครับ ต้นนี้ครับ สวยๆนะครับ อ่ะ ต้นนี้ก็หงหยกเหมือนกันนะครับ ต้นนี้น้องชื่อเพชร เพชรเจ็ดสีครับ โอ้โห น้องโตไปนะครับ ก็ ก็คือจะมีเจ็ดสีนั่นเองนะครับ ต้นนึง อ่ะ มาดูต้นนี้ต่อ ต้นนี้ก็สาวสันกำแพงเหมือนกัน อันนี้ก็สาวสันนะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้คือหนุมานน้องพับพานะครับ โอ้ น้องโตเร็วมากนะครับ ตอนต้นนี้พ่อค้าซื้อมา เอ่อ ตอนนี้เราซื้อมาอยู่ประมาณสามร้อยนะครับ ต้นนี้ โอ้โห เล็กๆนะครับ ตอนนี้โตแล้วสวยมากนะครับ อันนี้คือ เท้าหิรัญพนาสูรนะครับ อ่า พอเท้าหิรัญพนาสูรพอน้องกัดเต็มใบนะครับ จะเหมือนรองเท้านะครับ แต่อันเนี้ยน้องเพิ่งละใบนะครับ แล้วขึ้นมาใบใหม่ สวยๆแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมชอบต้นไหนบ้างนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้เป็นนางไหมนะครับ นางไหมนะ อันนี้เป็นฤาษีผสมครับผม กัดนะครับ ให้ดูฤาษีผสมก็คือฤาษีผสมเนี่ยก็แผงมาจากมัคควานนะครับ น้องก้านสีแดงนะครับ ก้านสีแดง อ่า มาดูมัคควานนะครับ มัคควานนะครับ ก้านน้องจะสีดำนะครับ มัคควานนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ พี่ๆที่ชมอยู่นะครับ ชอบต้นไหนกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นชายชนนะครับ ตอนแรกน้องป้ายเยอะนะครับ แต่ตอนนี้น้องน่าจะหลุดป้ายแล้วนะครับ รอรอลุ้นใบต่อไปนะครับ แต่ถึงจะหลุดป้ายนะครับ แต่ก็สวยมากนะครับ อ่าดูนะครับ แต่สวยมากนะครับ อ่าต้นนี้นะครับ น้องคือหงสุวรรณนะครับ เส้นใบนะครับ สีแดงนะครับ มีจุดสีแดงๆนะครับ เป็นจุดเล็กๆนะครับ น้องคือหงสุวรรณนะครับ ถ้าจุดใหญ่ๆเนาะน้องจะเป็นหงเหินนะครับ อันนี้เป็นนารายณ์ นารายณ์เรืองภพนะครับต้นนี้โอ้ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับ ส่วนน้องอ่ะ ส่วนตัวน้องจะชอบลูกไม้มากเลยนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้สีแดงนะครับ นี่เป็นนางวิชุดานะครับ ท่านผู้ชมสวยมากนะครับ น้องจุดสีแดงๆนะครับ พื้นใบเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็ปลายด้วยสีเขียวนะครับ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นไก่อัมพันธ์นะครับ ที่เห็นขาวๆเนี่ยน้องใส่ยานะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ หน้าฝนเนาะแมลงลงนะครับ พวกเพี้ยลงนะครับ อันนี้หลวงราชเสน่หานะครับ อ่า น้องก็ชอบอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่า พี่ๆดูแล้วนะครับ พี่ๆชอบต้นไหนกันบ้างนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวน้องจะให้ เดี๋ยวน้องจะพาไปดูใน อ้อ ก่อนจะไปดูในตู้นะครับ ก็จะมีอันนี้ฮกหลงนะครับ อันนี้เพชรพันล้านนะครับ สวยมากนะครับ เพชรพันล้าน กระดูกสีขาวนะครับ เพชรพันล้านสวยมาก อันนี้น้องมีชื่อว่าเรืองลาหุ่นนะครับ อยู่ในตับของเทวดาประจำเสาบ้าน เรือนนะครับ เป็นไม้มงคลนะครับ ตัวนี้สวยมากนะครับ ใครปลูกไว้ที่บ้านจะเป็นมงคลต่อผู้ที่ปลูกนะครับ โบราณเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ มีต้นอะไรกันบ้าง ต้นนี้นะครับ คือพญาพันวังนะ ดูนะครับพญาพันวังนะครับ มีจุดสีขาวนะครับ น้องฟอร์มสวยมากนะครับต้นนี้ อันนี้ อยู่ในตับของวีรชนนะครับ ต้นนี้น้องชื่อว่านายจันหนวดเขี้ยวนะครับ หูแดงระเรื่อแบบนี้สวยๆครับ อันนี้เป็น หนุมานจองถนุนนะครับ พี่สวยมากนะครับ อันนี้เป็นนางกีรินีนะครับ หนุมานเข้าเฝ้านะครับ ปลายจะแหลมแบบนี้นะครับ ใบกลมนะครับ กระดูกนะครับ สีชมพู พื้นใบเป็นสีขาวนะครับ หนุมานเข้าเฝ้าดูนะครับ โอ้โห อันนี้เรือนหลวงนะครับ ถ้าเราจำไม่ผิดเนาะ เรือนหลวง อันนี้เป็นนางวารีนะครับ โอ้ สวยมากนะครับ นางวารีนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ต้นนี้ อันนี้จะเป็นไก่อมรินทร์นะครับ ต้นนี้ โอ้ อันนี้เป็นไกรทองประเสริฐนะครับ ไกรทองประเสริฐ น้องจะด่างฮาร์ปครึ่งใบนะครับ ไกรทองประเสริฐ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ อ่า ต้นนี้เป็น หนุมานเนาะพระพลานะครับ อ่ามีใครชอบเหมือนน้องไหมครับเนี่ย โอ้ เดี๋ยวดูให้ให้ดูตู้ก่อนนะครับ ดูตู้นะครับ โอ้ ดูตู้นะครับ ทำตู้นะครับ รับหน้าหนาวนะครับ รับหน้าหนาวที่จะมาถึงนะครับ น้องชอบอีกหนึ่งตัวนะครับ ลูกไม้หน้าเปิดนะครับ โอ้ สวยๆครับ อันนี้ อันนี้พารักนะครับ ต้นนี้นะครับ พารักเนี่ยจะใบ จะใบอ้วนๆนะครับ อ่า หูจะ ไม่ชิดกันนะครับ หูจะห่าง อ่า อันนี้พระรามนะครับ พระรามใบจะแหลมนะครับ ดู กระดูกนะครับ จะสี ไอกระดูกใบนะครับ จะสีแดงนะครับ สีแดงนะครับ อยากให้ดูใกล้ๆนะครับ พระรักกับพระรามนะครับ คล้ายกันนะครับ ใบจะแหลมเนาะ สวยมากนะครับ อันนี้สุรเสนเนาะทุกคน สวยมากนะครับ ไก่ตัวงามครับผม อ่ามาดู มาดูหงเหินดีกว่า ที่เราบอกนะครับ ตอนแรกนะครับ หงเหินเนี่ยเห็นไหมครับ ตรงนี้จะใหญ่นะครับ ใบจะเรียวยาวกว่าหงสุวรรณนะครับ